สวัสดีนะครับ
ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนเลยได้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเจมส์นะครับเจมส์เพรสคอตครับ
สวัสดีครับ ผมกาดกาดพลสุภาครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ
เรียบร้อย
วันนี้มาร่วมงาน icberlin The Silver Light of the Moon มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ดีใจมากเลยครับเพราะว่าเจมส์ก็ชอบสไตล์ของแว่นของทาง icberlin อยู่แล้วก็คือติดตามมาแล้วครับแล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานก็คือดีใจมากครับ
ใช่ครับผมก็เป็นเกียรติมากครับผมที่ทาง icberlin ได้ชวนมาเริ่มงานในครั้งนี้ครับผม ขอบคุณมากๆครับ
ได้เห็นแว่นคอลเลกชันใหม่แล้ว
เรียบร้อย
สนใจมากน้อยแค่ไหนคะ เล็งไว้หรือยังเอ่ย
เล็งไว้เรียบร้อยแล้วครับอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ใช่เอาจริงๆนี่ก็แอบแอบเหน็บมาด้วย
อ่าโชว์ได้ โชว์ได้
แอบขโมยมาแบบเก๋มาก
ใส่โชว์พี่ๆนักข่าวไหมคะ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่เป็นไง
นี่ โอ้หล่อเกินหล่อเกินหล่อเกิน
เก๋
ให้อ่าโอเคค่ะ อัปเดตเอ่อกิจกรรมตอนนี้ แต่ละคนกำลังทำอะไรกันอยู่บ้างคะ
ของพี่ก่อนมั้ง
อ๋อของผม ของผมตอนนี้ก็
กิจกรรมกิจกรรมส่วนตัวก่อนค่ะ
จริงๆมันก็เป็นงานของเราทั้งคู่แล้วครับที่จะได้ไป อเมริกาใต้ครับผมในเดือนหน้านี้ครับผม
ใช่ใช่
ใช่เป็นงาน meeting ต่างประเทศครั้งแรกของพวกเราสองคนเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ ไปโหกี่ประเทศห้าประเทศ
เอ่อ ห้าประเทศครับเม็กซิโกเปรูเปอร์โตริโกเม็กซิโกพูดไปแล้ว
เฮ้ยโกพูดไปแล้วอะไร
เปรูอาร์เจนตินาครับ
ใช่ครับผม
เอ่
ประมาณวันที่เก้าเดือนหน้าเนี่ยครับประมาณวันที่เก้าใกล้แล้วครับใกล้มาก
อ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ใช่ก็แฟนๆ
<laughs> จะได้เที่ยวหรือเปล่า
ใช่แฟนๆก็เตรียมตัวรอพวกเราไปได้เลยนะครับผม
แล้วผลงานที่ผ่านมา
โอ้ตื่นเต้นมากครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยเหมือนกัน
<laughs> ของผมด้วยครับถึงจะเห็นหน้าฝรั่งแบบนี้แต่ก็ ไม่ได้ออกนอกประเทศก็อยู่แต่ไทยก็เลยตื่นเต้นครับแล้วก็เตรียมตัวกันค่อนข้างเยอะเลยนะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ เยอะเยอะครับเยอะก็
ใช่ครับผมใช่
ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยแหละครับเพราะว่าเหมือนแบบทางนู้นเขาก็
support
support แล้วก็เหมือนได้สื่อสารกับทางไทยแล้วก็เขาเขาก็ชมมาแหละว่าแบบเอ่อคนไทยน่ารักมากอะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนแบบวันหนึ่งเขาก็อยากมาเจอกัน
ใช่ครับผม อืม
ผลงานกำลัง
จะไปที่
rerun อยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้
อ๋อใช่ครับ
rerun แบบไหนยังไงบ้างคะ
ตอนนี้มี rerun ทาง YouTube ครับผม ใช่ครับ
ถ้าไปดูได้แล้วก็มีตามแอปนะฮะ
เรื่อง เรื่องอะไรเอ่ย
Bad Guy My Boss ครับผมเจ้านายร้ายรักตอนนี้ก็ ยังสามารถดูในทาง YouTube แล้วก็สตรีมมิ่งได้อยู่ใช่ไหม อ๋อตอนนี้จบแล้วครับผมเอามา rerun อีกรอบหนึ่งครับผมใช่ติดตามได้ครับผม
แล้วก็เอ่อในเรื่องเล่นเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย จะได้กลับไปดู
ผม
rerun ได้แบบได้
ผมก็เล่นตามชื่อเรื่องเลยครับเป็นเจ้านายครับเรื่องชื่อเจ้านายร้ายรักผมก็เป็นเจ้านายร้ายแล้วกันเนาะ
ชื่อว่าอะไรล่ะ
<laughs> อ๋อชื่อชื่อลืมบอกชื่อชื่อเอลิสนะครับ
ครับผมส่วนผมก็เป็นปัดครับผมเป็นเลขาครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมแฟนๆน่ารักด้วยแหละแฟนๆพวกเราน่ารักด้วย
ใช่ครับ อุ๊ยจริง
เริ่มเริ่มทัวร์หรือยังคะ
จริงๆ จริงๆนี่ก็เริ่มทัวร์เป็นที่แรกก็อเมริกาใต้นี่แหละครับผม
ๆใช่ จริงๆก็จะมีแรกๆที่ที่เราจัดกันในประเทศไทยนะฮะที่เป็นแบบเอ่อ
ใช่ครับ ใช่
last last episode อะไรอย่างงี้นะฮะก็เลยอันนี้ก็จะเป็นทัวร์เหมือนทัวร์บอ กว่าทัวร์
fan meeting
ทัวร์ใหญ่ครั้งแรกของเราเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็รอดูต่อๆว่าจะยังไงฮะ
ซีรีส์เรื่องใหม่นี่ก็
มีคุยๆอยู่ครับผมแต่ก็ยังยังไม่อยากแบบ
ยังไม่อยาก spoil เยอะครับผม
ออกตัวแรง
ก็เป็นแบบว่า แฟนมีต
ใช่ครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วก็มีผลงานอย่างอื่นติดตามไหมคะเอ่อเล่นบาสอะไรที่เห็นผ่านๆอยู่ว่ามีบาสบอล
จริงๆของผมจะมีเอ่อเร็วๆนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จะเป็นซีรีส์แนวตั้งครับผมแบบสั้นๆครับผมใช่เป็นดราม่าสั้นๆ
ครับ
เจมา
ของเจมส์ก็จะมีเอ่อเร็วๆนี้นะฮะอ่ะไม่ไม่เร็วมากเท่าไหร่แต่ก็เอ่อ three five three ที่เป็นบาสแบบบาสเกตบอลซีซั่นสองครับผมก็ไปรอติดตามกันเพราะเล่นซีซั่นที่แล้วครับก็เลย
ว่างทำอะไรกันบ้างคะ
อะไรผมเรียนครับผมตอนนี้ยังเรียนอยู่ครับเรียนมหาลัยอยู่ครับก็เลยวุ่นๆหน่อยแต่ก็มีเรียนเล่นบาสออกกำลังกายแล้วก็เต้น TikTok วนอยู่แค่นี้แหละ
ใช่ครับผมช่วงนี้น้องก็เรียนส่วนผมก็ยังทำงานเรื่อยๆครับผมยังทำงานแบบทั่วไปเลยครับผมแล้วก็มีเจอกันได้ในไลฟ์ทาง TikTok เหมือนกันครับผม
ค่ะโอเคฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆอีกรอบนึงนะคะ
ครับผมก็ฝากซีรีส์ Bad Guy My Boss นะครับผมถึงจะจบไปแล้วแต่ก็ยังสามารถรับชมย้อนหลังได้อีกนะครับผมทาง YouTube เลยนะครับฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากก็ฝาก
ฝากเพลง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 ประกอบเพลงประกอบเอ้ยอย่าเขินดิ
พวกเรา เพลงเหรอโอ้ยอย่าเลยคืนคืนคืน <laughs> ของผมก็มีเพลงเอ่อไม่ขออะไรอีกเลยแล้วก็แล้วก็ภาพเก่านะที่จะเป็นของเราทั้งคู่ที่จะสามารถรับฟังได้ในซีรีส์แล้วก็ตอนนี้ก็มีทาง
ภาพเก่า
YouTube ที่สามารถไปรับฟังกันได้ใช่ครับผมแล้วก็ก็ฝาก
รับฟังได้ ใช่
ไอ จี TikTok อะไรของเราส่วนตัวอัปเดตชีวิตประจำวันของเรานะฮะก็อยากจะขอบคุณบอกขอบคุณได้ไหมอ่ะ
ได้
<laughs> อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยนะครับผมก็เราก็จะก้าวต่อไปเนาะ
ได้
ใช่ครับผม
ค่ะก็อยากให้เจมเป็นตัวแทนขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
International Fan เผื่อที่เขาได้ดูอยู่ค่ะ
ได้ฮะ so
เป็นภาษาอังกฤษเลย
uh-huh. Uh, to all my to all our fans, I just want to say thank you so much for being with us since day one and then just being there to support us and then greet us every time, even in lives, comments, and just support us like more than we thought we we, we had. So uh, I just want to say uh, we hope we could meet you all one day. I don't know how, but there's gonna be a day that we're gonna meet you and then just give back what you gave us. Thank you so much.
ขอบคุณค่ะ
อ๋อช่วงนี้ก็มีมีมีเข้าฟิตเนสบ้างครับ <laughs> กำลังกำลังปั้นอยู่ครับผม
นะ
โอเคเสร็จแล้วนะคะที่ เกิดไหมคะ
เอามองกล้องนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาหัวชนกันหน่อยเออเออปัดแก้มหน่อย